ณวัฒน์ อิสรไกรศีลฟาดแรง จุกยับบอสวงการบันเทิงเรียก สิบแปด มงกุฏ ลั่นคนผิดยังไงก็ผิดอย่าไปสงสาร ย้ำชัดทำลายชีวิตคนอื่นต้องรับผิดชอบ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ตึก MGI ย่านทาวน์อินทาวน์กรุงเทพ นายณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ได้ฤกษ์ดีจัดงาน Grand Opening MGI Headquarter เพื่อเปิดออฟฟิศสำนักงานใหญ่ของบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอย่างเป็นทางการ โดยในงานนี้มีผู้ร่วมงานจากหลากหลายวงการเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ในการเปิดตัวสถานที่ทำงานแห่งใหม่ขององค์กรระดับโลก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เรียกความสนใจจากสื่อมวลชน และผู้ติดตามข่าวสารในวันนั้นกลับไม่ใช่แค่การเปิดตัวสำนักงาน แต่เป็นบทสัมภาษณ์เดือดของนายณวัฒน์ ที่ถูกถามถึงกรณีดราม่าร้อนแรงในวงการบันเทิงที่มีชื่อว่า ดิไอคอน ซึ่งเกี่ยวข้องกับบรรดาบอสและคนดังในวงการบันเทิงถึง สิบแปด คน ซึ่งณวัฒน์ได้กล่าวถึงอย่างตรงไปตรงมาว่า เขาไม่แปลกใจที่เรื่องราวนี้จะสร้างความเสียหายให้กับผู้คนจำนวนมาก ณวัฒน์กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแส ซึ่งเป็นรายการสัมภาษณ์ที่ได้รับความนิยมสูง โดยบอกว่า หนุ่มกรรชัยเองก็บอกว่าไม่รู้จะดันเรื่องนี้ไปทางไหนแล้ว ผมอยากให้ตำรวจกระชับพื้นที่ให้เร็วกว่านี้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ มีคนได้รับความเสียหายมากมาย และเราเองก็ต้องยืนอยู่บนความจริง เงินจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านที่พูดถึง มันเป็นเพียงเศษเงินสำหรับคนเหล่านั้น เขายังเน้นว่าจำนวนผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้มีมากกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน คน ซึ่งแต่ละคนเปิดบิลด้วยเงินไม่น้อยกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งหากนำจำนวนทั้งหมดมารวมกันก็เกือบแต่หลักพันล้านบาทเลยทีเดียว ณวัฒน์ยังตั้งคำถามที่น่าสนใจว่า เงินเหล่านี้หายไปไหน ทำไมถึงยึดทรัพย์ได้แค่สามคน แล้วคนอื่นที่ยังอยู่นอกคดียังลอยนวลอยู่ได้อย่างไร เมื่อถูกถามถึงบรรดาบอสที่เกี่ยวข้องทั้ง สิบแปด คน ณวัฒน์พูดอย่างชัดเจนว่า เขาไม่ขอใช้คำว่าบอสกับคนเหล่านี้ แต่จะเรียก สิบแปด มงกุฎแทนสำหรับผม คนทำความดีผมพร้อมใส่มงกุฎให้เลย แต่สำหรับคนที่ทำลายชีวิตคนอื่น ผมก็ใส่มงกุฎให้อีกแบบหนึ่ง แต่เป็นมงกุฎของการหลอกลวงและทำลาย ผมอยากให้พวกเขารู้สึกถึงความผิดของตัวเอง เพราะสิ่งที่พวกเขาทำมันทำลายชีวิตคนจำนวนมาก เขายังเสริมอีกว่า ในเวลานี้การยึดทรัพย์สินทำได้เพียงสามคนจากทั้งหมด และยังไม่มีการดำเนินการที่ครอบคลุมอย่างเต็มที่ ซึ่งเขามั่นใจว่าจะต้องมีข้อกล่าวหาที่สามตามมา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงและแชร์ลูกโซ่ที่ต้องสืบสวนอย่างลึกซึ้งถึงเส้นทางการเงิน และเชื่อว่าจะต้องมีการฟ้องร้องเรื่องฟอกเงินอย่างแน่นอน เกี่ยวกับกรณีที่พร หนึ่งในผู้เกี่ยวข้องยอมรับว่ามีนักการเมืองมาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ ณวัฒน์ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า พรไม่ใช่คนโง่ เขาเป็นคนที่ฉลาดสุดๆ และยังมีการนำศาสตร์ที่แปลกๆมาใช้ในการโน้มน้าวคน เขาพูดถึงความยากลำบากในวัยเด็ก และการพยายามฟันฝ่าอุปสรรคจนมาถึงจุดนี้ พรใช้วิธีการพูดเหมือนการสะกดจิต ทำให้คนเชื่อในตัวเขาอย่างหมดใจ ซึ่งผมมั่นใจว่าเคสนี้ยังไม่ใช่เคสสุดท้าย และยังจะมีอีกหลายกรณีตามมา ณวัฒน์ยังย้ำว่า สิ่งที่เขาพูดนั้นไม่ใช่การสร้างความเกลียดชัง แต่เป็นการเปิดเผยความจริงที่ผู้คนควรรู้ ผมไม่กลัวอะไร ผมพูดความจริง ผมไม่ต้องการสร้างความรู้สึกแย่ๆให้กับใคร แต่ความจริงคือสิ่งที่ต้องพูดออกมา ผมไม่กลัวใครทั้งนั้น ถ้ามีใครจะมาทำอะไรผมก็ทำได้ แต่ผมมั่นใจในสิ่งที่พูด ณวัฒน์ยังกล่าวถึงปฏิกิริยาของคนในสังคม ที่เริ่มมีคนสงสารและเห็นใจบอสบางคน โดยเฉพาะมิน ซึ่งเป็นหนึ่งในดาราชื่อดังที่ถูกโยงเข้ากับคดีนี้ ผมบอกตรงๆนะครับ บ้าไปแล้ว คุณจะไปสงสารคนที่ทำให้ชีวิตคนอื่นทับทลายทำไม คนที่คุณควรจะสงสารคือคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆ คนที่สูญเสียทรัพย์สิน คนที่ชีวิตต้องล่มสลายจากการกระทำของพวกเขา คนพวกนี้ลูกเขาก็อิ่มท้อง กินขนมแพงๆ แต่คนที่ได้รับผลกระทบกลับต้องทนทุกข์ อย่ามัวแต่ใจอ่อนกับคนผิด ณวัฒน์ยังตั้งคำถามถึงจิตสำนึกของผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง มินเป็นนางเอกที่คนเคยรัก แต่ปัจจุบันเธอเลือกทำแบบนี้ เราจะไปสงสารเธอทำไม เธอไม่ได้ลำบาก คุณต้องสงสารคนที่ชีวิตลำบากจริงๆมากกว่า ณวัฒน์ยังไม่จบเพียงแค่นั้น เขาได้พูดถึงผลกระทบของคดีนี้ต่อผู้จัดการส่วนตัวของมิน คือ พี เอส ซึ่งเป็นทีดีมิสแกรนด์ปทุมธานี โดยกล่าวว่า ผมให้กำลังใจ พี เอส แต่ พี เอส ต้องระวังให้มากขึ้น ผมไม่ชอบที่มินและพวกเขาทำลายสังคม มันทำให้ทุกระบบปวดหัว ตั้งแต่ข้าราชการจนถึงประชาชนทั่วไป มันเป็นเรื่องที่แย่ที่สุด การที่พวกเขาใช้ชีวิตของคนอื่นเป็นเครื่องมือ ผมไม่สามารถเคารพคนแบบนี้ได้ ณวัฒน์ปิดท้ายว่า ผมไม่ใช่คนที่เกลียดใครโดยไม่มีเหตุผล แต่ผมไม่ชอบคนที่ทำร้ายคนอื่น ผมพูดตรงๆว่าผมขยะแขยงคนพวกนี้ และผมไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดที่ไม่ชอบพวกเขา ผมแค่ต้องการเห็นความยุติธรรม